ครับ
อ๋อต้นนี้ปกติเป็นต้นยางหน้าตาย
ใช่ใช่
อ๋อแต่พอใช้เอเวอเรสต์ของเราก็มีน้ำยางออกมา
ใช่ครับ
โอ้ครับผม อันนี้กี่มีดครับพี่
น่าจะ2 มีดนะครับ 2 มีดครับ
อันนี้2 มีดนะครับผม2มีดก็เต็มโปนะครับ
อันนี้กี่มีดครับนี่ 3 มีดครับ 3 มีดเนาะนี่
สวัสดีครับผมไก่ไทยเอเวอเรสต์นะครับผมสาขาอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหารนะครับ วันนี้นะครับผมมาติดตามนะครับสวนของพี่เอนะครับผมที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์เป็นยังไงบ้างครับ พอใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราครับผม
ครับแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับเปลือกมันจะแข็ง ยางก็ไม่ค่อยออกครับ แล้วลองมาใช้
เอเวอเรสต์
ตามคำแนะนำของเพื่อนนะครับก็เปลือกยางจะนิ่มแล้วก็ยาง
ครับผม ครับ
จะออกเม็ด
เม็ดใหญ่ขึ้นอ๋อครับผม
ใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็ออกนานกว่าเดิมครับ
อ๋อครับ
ไหลนานกว่าเดิม
ครับผม แล้วก่อนนั้นนะครับพี่ก่อนที่ว่าจะใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์
ก่อนหน้านั้นจะเป็นยางจะส่วนมากจะเปลือกแข็งครับเปลือกแข็งแล้วไหลเป็นน้ำยางจะใสๆครับไม่ข้น
เป็นยังไงบ้างครับ อ๋อน้ำมีข้นนะครับผมแต่พอเรามาใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานี่รู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
น้ำยางจะ เป็นเม็ดใหญ่แล้วก็จะเป็นข้นๆเป็น
ครับ
หนักๆขึ้นครับ
อ๋อผลผลิตก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับพี่รู้สึกมีการเปลี่ยนแปลงอยู่
ครับผมใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อครับผมอันนี้ก็คือนะครับลูกค้านะครับที่ใช้จริงนะครับอันนี้ใช้ของเราครั้งแรกเลยใช่ไหมครับพี่
ปีนี้เพิ่งลองใส่ครับ
พี่ลองใส่ครั้งแรกเลยนะครับเป็นครั้งแรกก็เห็นผลแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เห็นผลเลยครับ
ครับผมอันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆนะครับผม อันนี้กี่มีดครับพี่
น่าจะ2 มีดนะครับ
อันนี้2 มีดนะครับผม2มีดก็เต็มโปนะครับผมเดี๋ยวเราเทน้ำออกครับอันนี้น้ำฝนนะครับ
2 มีดครับ
นี่นะครับยาง2มีดนะครับผมที่ พี่จะใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเรานะครับ นะครับผม อันนี้ครับอันนี้ก็พี่เอก็ได้สั่งมาอีกแล้วนะครับเนาะ ครับอันนี้นะครับผมอันนี้สั่งมาอีกแล้วนะครับผม รอบแรกสั่งมาใช้แล้วนะครับใช้แล้วเห็นผลนะครับผมเดี๋ยวเรามาเดินดูอีกต้นหนึ่งนะครับผมทางนี้ใช่ไหมครับพี่
ครับ
นะครับผม นี่นะครับผม ไม่เป็นไรครับผมครับผม นี่นะครับผม2มีดนะครับอันนี้ก็2มีดนะครับผม ครับ โอเคครับ
ต้นนี้ปกติหน้าตายด้วยนะครับ
อ๋อต้นนี้นะครับผม
ใช่ใช่ครับดูเปลือก
อ๋อต้นนี้ปกติเป็น
ลองใส่แล้วลองมาเปิดดู
ครับผม
ครับ
อ๋อต้นนี้ปกติเป็นต้นยางหน้าตาย
ใช่ใช่
อ๋อแต่พอใช้เอเวอเรสต์ของเราก็มีน้ำยางออกมา
ใช่ครับ
โอ้ครับผม
ปกติตัวนี้พักไม่ได้กรีดมาหลายปีแล้วครับ
ครับ ครับผม ครับโอ้พักมาหลายปี
เราลองใส่แล้วก็ลองเปิดดู
อ๋อครับลองใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์แล้วก็ลองเปิดกรีดดู
ใช่ครับ
โน้ครับผม นี่นะครับเสียงของพี่เอที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ของเราครั้งแรกในปีแรกนะครับผมใช้แล้วก็เห็นผลนะครับ ครับเปอร์เซ็นต์น้ำยางดีขึ้นนะครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับ มาจากบริษัทไทยเอเวอเรสต์ครับวันนี้มาสวนน้องอั๋น อยู่บ้านโคกโบดอำเภอพนมดงรักครับวันนี้ได้มาเยี่ยม มาติดตามหลังการใช้ของปุ๋ยเอเวอเรสต์ครับสวนนี้เคยมาดูหน้ายางให้น้องอยู่ครับตอนนั้น น้องจะตัดทิ้งแล้วเนาะ แล้ว เราได้มารักษาหน้ายางให้ แล้วก็ทุกวันนี้ก็กลับมากรีดเหมือนเดิม ครับผมนั่นแหละ อันนี้กี่มีดครับนี่
สามมีดครับ
3 มีดเนาะนี่ เมื่อคืนไม่ได้ลงฝนตกครับอันนี้น้อง
3 คืนเลยครับ
3 คืนแล้วไม่ได้ลงฝนตกครับ มาติดตามน้อง เดี๋ยวถามความรู้สึกหน่อยครับจากใช้แต่ก่อนไม่ได้ใช้เอเวอเรสต์เนาะแล้วมาใช้เอเวอเรสต์ความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีนะครับกลับมากรีดได้คืนครับแต่ก่อนมันจะเป็นหน้ายางที่มันจะออกเหลืองๆและแข็งนะครับ
ครับผม
มันจะเป็นหน้ายางตายครับตอนนี้ใช้ได้คืนนะครับ
ครับผม เปลือกยางก็นิ่มอยู่เนาะ
ครับ
ครับผม ก็ความพึงพอใจก็เนาะ
10 เต็ม 10ครับ
อ๋อ10 เต็ม 10เลยเนาะโอเคครับแล้วก็อันนี้ดูต้นนี้หน่อยครับอันนี้
แถวนี้มันจะตายทั้งหมดเลยครับแถวนี้มันจะเหลือประมาณ5
ตายหมด
ต้นนะครับที่ประมาณแถวตรงต้นตรงนั้นต้นใหญ่มันจะเป็นหน้าเหลืองหมด
อ๋อ อ๋อหน้าเหลืองนะครับ
นี่มันก็จะได้อยู่ครับ
เดี๋ยวให้น้องเปิดให้ดูเลย จากที่ใช้ปุ๋ยเอเวอเรสต์ไป จากแต่ก่อนไม่ได้เลยเนาะครับ
ก็มันจะเป็นเหลืองๆตรงนี้มันก็เริ่มได้แล้วครับ มันจะเริ่มซึมมาแล้วครับแต่ก็พอได้อยู่ครับ
อันนี้กลางวันหน่อย
ครับ
ครับนั่นแหละ
แต่ก่อนก็ไม่มีเลยครับตรงนี้เปิดหา
ก็
ทั่วเลยครับ
ครับผม
มันจะแตกประมาณตรงนี้ ตรงโคนตรง ต้นมัน
ก็ความรู้สึกก็โอเคอยู่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับก็ ปีหน้าก็ใช้อีกเหมือนเดิม <laughs> อ๋อโอเคครับผมครับสวัสดีครับ
ครับใช่ครับ
ตัวจริงเสียงจริงจากเกษตรกรผู้ใช้จริง อย่าเพิ่งเชื่อถ้ายังไม่ได้ลองที่จะเพิ่มผลผลิตน้ำยางพารา ฟื้นฟูต้นยางเปลือกแข็ง รักษาต้นยางหน้าตาย คิดถึงปุ๋ยเคมีธาตุอาหารรองเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอเรสเอเวอร์